Netflix กับ HBO Go ต่างกันตรงไหนเหรอ อืม ถ้าเป็นผมนะ เป็นผมเลยนะ ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นผม ผมเนี่ย สมัครทั้งสองอย่างนะครับ แลกกับความสุขภายในบ้านครับ ครับ สวัสดีครับ ผม Pek นครนะครับ Pek นคร พี อี เค นอหนูคอควายรอเรือนะครับ รวมเป็นเจ้าของช่องนี้แหละครับ Pek นคร พี เค นอหนูคอควายรอเรือนะครับ รวมถึงเป็นเจ้าของเพจ Pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ทำคลิปพูดถึงบริการ เอ่อออนไลน์แล้วกัน บริการออนไลน์ตัวใหม่นะครับ ที่จะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ภายใต้ เอฟ ที ที เอ็กซ์ ของ สาม บี บี Internet นะครับ ในชื่อของแพ็กเกจตัว Giga Tainment นะครับ ที่จะมาพร้อมกับเน็ตความเร็วอะไรบ้างเนี่ยก็ ดูตามแพ็กเกจนะครับ เป็นความเร็วหนึ่งจิกทับอัปโหลดครับ ในราคาต่างกัน อยู่ที่ว่าท่านต้องการความเร็วในการอัปโหลดเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกอตัวแพ็กเกจกันไป ทีนี้ตัวของ HBO Go นะครับ จะพ่วงมากับตัวของแพ็กเกจนี่แหละครับ ที่เรียกกันว่า Giga Tainment นะครับ ซึ่งจะเริ่มดูได้จริงๆในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ ก็อีกไม่ถึงก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับ เกิดแต่เกิดคำถามกันเกิดขึ้นว่าตัวของ HBO Go กับ Netflix ต่างกันอย่างไร เอาพูดกันตามความเป็นจริงนะครับ ผม Pek นครก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของ HBO Go เนื่องจากก่อนหน้านี้ HBO Go นะครับ อยู่ภายใต้การให้บริการของตัวของบริษัท เอ ไอ เอส นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้บริการของ เอ ไอ เอส นะผมก็เลยไม่มีประสบการณ์ในการลองใช้ เอช บี โอ นะครับ แต่สำหรับ Netflix ผมใช้มาหลายปีแล้วและเลือกแพ็กเกจสูงสุดของเขาคือ สี่ร้อยยี่สิบ บาทที่ดูหนัง โฟร์ เค ได้ และตัวของระบบเสียงให้สูงสุดที่ Dolby Atmos นะครับ ดังนั้นในเรื่องของ Netflix ผมรู้ดีนะครับ ส่วนของ HBO Go ก็คงต้องหาข้อมูลกันมานะครับ เพื่อจะมาพูดถึงความแตกต่างของเขานะครับ ให้ท่านทราบ ความแตกต่างแรกนะครับ ที่ผมเจอนะครับ ก็คือเรื่องของ HBO Go นะครับ ท่านจะดูได้เฉพาะลูกค้าของ สาม บี บี นะครับ ลูกค้าของ สาม บี บี ที่สมัครแพ็กเกจตัวนี้นะครับ จะมีการ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่า ลงทะเบียนเอาไว้ในระบบนะครับ และสิ่งที่จะทำให้ท่านสามารถใช้ได้ก็คือตัวข่ายสาย เอฟ ที ที เอ็กซ์ บวกกับตัวของเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ในระบบของผู้สมัครแพ็กเกจนะครับ ท่านถึงจะเอาตัวนั้นไปใช้ในการ ดูนะครับในการล็อกอินเข้าไปนะครับ เพื่อจะดูบริการของ HBO Go ได้นะครับ ส่วนของ Netflix ท่านดูได้กับทุกโอเปอเรเตอร์นะครับ แต่แนะนำ เน็ตบ้านนะครับ อย่าถ้าท่านอยากได้ความคมชัดสูงสุด ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ดูกับทีวี ใช้เน็ตบ้านนะครับ และเน็ตบ้านของ สาม บี บี ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่ท่านจะใช้ดู Netflix นะครับ นั่นคือข้อแตกต่างแรกนะครับ ก็คือตัวของ HBO Go Premium จริงๆสำหรับลูกค้าของ สาม บี บี เท่านั้นนะครับ ข้อแตกต่างที่สองที่ เจอนะครับ ตัวของคนที่เคยใช้ เอช บี โอ เขาพูดประมาณนี้นะครับ ก็คือว่า ถ้า ท่านชอบซีรีส์นะครับ ถ้าท่านชอบซีรีส์ที่หลากหลายนะครับ อันนี้ผมยืนยันได้นะครับ ตัวของ Netflix จะให้ซีรีส์ที่หลากหลายกว่านะครับ แต่ ถ้า ท่านต้องการซีรีส์ระดับพันล้าน เช่น Game of Thrones นะครับ ที่จบซีซั่นหก เอ้ยจบซีซั่นกันไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ คนที่ติดตามก็คงรู้ดีว่า ซีรีส์เรื่องนี้ทุ่มทุนสร้างเหลือเกินนะครับ ก็อยู่บน เอช บี โอ นะครับ และอย่างตัวของ Westworld นะครับ ที่จะมีซีซั่นสามกันฉายกันในปีนี้นะครับ ก็จะอยู่บน เอช บี โอ อันนั้นก็ทุนสร้างมหาศาลเหมือนกัน นะครับ อ่านี่คือสิ่งที่ เอช บี โอ ให้แต่ส่วนของ Netflix เขาจะมีตัวของซีรีส์ที่หลากหลายนะครับ อย่างซีรีส์ในบ้านเราที่เป็นประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังมีซีรีส์ของไทยฉายเลยนะครับ มีอาจจะเป็นหนังอาจจะเป็นซีรีส์ของภาคไทย หรือว่าคนไทยแสดงเลยเนี่ยให้ท่านได้ รับชมนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นในเรื่องของความหลากหลายของ ซีรีส์โดยเฉพาะซีรีส์ท้องถิ่นตัวของ Netflix เขาจะเยอะมากกว่านะครับ แต่ถ้าท่านต้องการซีรีส์ระดับโลกนะครับ ระดับลงทุนกันแบบแต่ละเรื่องโอ้โหหนังใหญ่นี่เรื่องหนึ่งเลยนะครับ หนังใหญ่บางเรื่องหลายเรื่องเลยครับ สู้ไม่ได้ก็ต้องเป็น เอช บี โอ นะครับ <coughs> นั่นคือข้อแตกต่างที่สองนะครับ ซีรีส์นะครับ ส่วนในเรื่องของหนังใหญ่ ในเรื่องของหนังใหญ่หนังใหญ่คืออะไรหนังทั้งหลายหนังจากเครือเมเจอร์ทั้งหลายที่เปิดฉายบนตัวของโรงหนังนะครับ จะ มีให้บริการให้ท่านได้รับชมฟรีมากกว่า อันนี้คือคนที่เคยใช้นะครับเขาบอกหนังใหญ่นี่ต้องไป เอช บี โอ เลย เพราะว่าตัวของ Netflix มีหนังที่ฉายในโรงภาพยนตร์มาฉายบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ หนัง <coughs> ก็จะวนเวียนกันเข้ามา แล้วก็หนังใหม่จริงๆ ก็จะค่อนจะค่อนข้างจำกัดเลยแล้วครับ คือจะมีเฉพาะบางเรื่องเท่านั้นนะครับ ถ้าจะพลัดจะผลูก็จะมีมาให้ท่านได้รับชมเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีแค่บางช่วงเวลาและไม่ได้มาหลายเรื่องไม่ได้มาหลากหลายเรื่องนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะต้องมีการดีลกันนะถึงจะมาได้นะครับ เหมือนวิธีการที่ผมใช้อยู่ในการดูหนังใหญ่ดูหนังจากโรงหนัง ผมก็ใช้วิธีการซื้อหรือเช่าบน Apple ที วี ผมไม่รอหนังจาก Netflix นะครับ เพราะรอกันเหงือกแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาตัวของ Apple ที วี หวังว่า ตัวของ HBO Go มานี่กับหนังใหม่จะมาเร็วกว่านะครับ แต่นี้คือคนที่เขาเคยเล่นเขาพูดไว้อย่างนั้นนะครับ ว่าถ้าหนังใหญ่ต้องไป เอช บี โอ นะครับ ในเรื่องของ <coughs> นี่แหละครับการให้บริการ ซีรีส์นะครับ และก็เรื่องของหนัง สาม อย่างนี้นี่คือข้อแตกต่างแล้วนะครับ ทีนี้มีข้อแตกต่างอื่นอีกไหม เท่าที่ทราบตอนนี้นะครับ ตัวของ HBO Go ท่าน ต้องโหลดแอปต่างหาก คือที่จะให้บริการในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ ท่านจะรับชมผ่านแอปได้นะครับ และแอปที่ว่านี้ท่านจะสามารถ Chromecast หรือผมเข้าใจว่าน่าจะ AirPlay ขึ้นไปดูบนจอใหญ่ได้นะบนจอทีวีได้นะครับ ถ้าท่านมีตัวของ Chromecast มีตัวของ AirPlay อยู่นะครับ ตัวนี้ต้องดูผ่านแอปนะครับ และอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับ คนที่เป็นลูกค้า สาม บี บี แล้วก็เบอร์ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ตรงนั้น ถึงจะล็อกอินเข้าไปได้นะ จะต้องดูผ่านตัวของแอปนะครับ ดูผ่านตัวของแอปก่อน และในเดือนเมษายนนะครับ อันนี้แว่วๆมานะครับว่า เขาจะมีกล่องด้วยนะครับ และที่คอหนัง home theater อย่างผมรอคอยก็คือเรื่องของการรับชมผ่านกล่องเนี่ยนะครับ เพราะ เข้าใจว่าเมื่อผ่านกล่องแล้วก็ต้องมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เมื่อมี เอช ดี เอ็ม ไอ ภาพก็น่าจะไปสุดๆที่ โฟร์ เค ได้ รวมถึงสิ่งที่นักเล่นเครื่องเสียงอย่างเรา รอคอยในทุกแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มไหนไม่มีระบบเสียงนี้ ผมว่าคุณเอานะครับ คุณอาจจะเอาได้ คุณอาจจะเอาได้นะครับ แต่อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าสามารถ ให้ในระบบเสียง ห้าจุดหนึ่งทับเจ็ดจุดหนึ่ง ได้ จากเดิมที่ดูกันแค่สเตอริโอเนี่ย ผมว่ามันก็สร้างความว้าวแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเป็นการว้าวที่ เดี๋ยวจบด้วยข้อสุดข้อแตกต่างสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมว่าคุ้มสุดๆแน่นอนนะครับ อันนี้ผมรอคอยเลยนะครับ กล่องของกล่องดูหนังของ สาม บี บี เข้าใจว่าจะมีในเรื่องของโอเกะพ่วงมาด้วยนะครับสำหรับคนไทยที่ชอบเหลือเกินกับความบันเทิงนะครับ ผมนี่มีลูกค้าถามหลายคนเลยครับ พี่มีชุด คาราโอเกะไหม ผมบอกไม่ถนัด แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว pek นครจัดให้นะครับ ชุดคาราโอเกะแบบเจ๋งๆสักชุดหนึ่งนะครับ ร้องกันให้ลั่นบ้านเลยนะครับ แล้วก็ตัวของกล่อง สาม บี บี เขาจะมีบริการของโอเกะนะครับ ในเรื่องของเพลงก็จะเป็นการไปผูกกับค่ายเพลงก็อยู่ในเรื่องของการเจรจานะครับ แต่ถ้าไม่ต้องไปโหลดหาตัวของ YouTube นะครับ แล้วมาร้องทับเพลงหรือว่ามีแต่ตัวของ backing track ที่เป็นตัวของ มิดี้ เสียงไม่ค่อยครบอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะมากันแบบทำนองเต็มๆนะครับ เปลี่ยนแค่ว่าเสียงร้องนะครับ ไม่มีเสียงร้องของนักร้อง มีเสียงร้องของท่านเข้าไปอะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นคือเรื่องของกล่องนะที่จะมานะครับ สุดท้ายนะครับ นี่คือข้อแตกต่างที่ผมว่าเจ๋งสุดๆแล้วนะครับ ซึ่ง ผมว่าเป็นอะไรที่ เอาเหอะครับ พูดกันง่ายๆอย่างนี้ ทุกวันนี้เรากินข้าวจานละสี่สิบบาท ถือว่าธรรมดานะครับ ถ้าถูกกว่านี้นะครับ ถือว่าร้านค้านั้นก็เป็นแบบนักบุญเลยนะครับ ก็คือบางร้านอย่างอย่างในเพชรบุรีจังหวัดจังหวัดเพชรบุรีบ้านผมเนี่ยมีบางร้านนะครับ ยังมีกับข้าวราดสองอย่าง ยี่สิบบาทนะครับ ไม่รู้ขึ้นหรือยังนะครับ หรือ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท แต่โดยทั่วไปนะครับ ข้าวราดแกงสองอย่าง สี่สิบ บาท นี่คือข้าวหนึ่งจานหนึ่งมื้อ แต่บริการของ HBO Go ที่มากับตัวของ สาม บี บี ท่านจ่ายเพิ่มแค่ สามสิบเก้า บาท ในแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่งจิกทับหนึ่งร้อย แต่ก่อนถ้าท่านไม่เอาตัวของ HBO Go ห้าร้อยเก้าสิบ ไม่รวมแวตนะครับ ทีนี้พอเอา HBO Go พ่วงเข้าไปนะครับ บวกอีก สามสิบเก้า บาทครับ บวกอีก สามสิบเก้า บาท เป็น หกร้อยยี่สิบเก้า บาท ไม่รวมแวต เพิ่มอีก สามสิบเก้า บาท ถูกกว่าข้าวหนึ่งจาน แต่ดูความบันเทิงระดับโลกได้ทั้งเดือน เห็นไหมครับ โอ้โห นี่คือข้อแตกต่างในขณะที่ Netflix ในรายเดือนของเขานะครับ ท่านต้องจ่ายขั้นต่ำตัวของแพ็กเกจที่ผมเคยดูที่เป็น เอช ดี นะครับ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาท ท่านจะได้ระบบเสียงที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ Atmos รวมถึง โฟร์ เค ท่านจะได้ต่อเมื่อท่านสมัครแพ็กเกจสูงสุดของเขาที่เป็นพรีเมียมแพ็กเกจคือ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ต่างกัน สามร้อย กว่าบาทนะครับ นี่คือข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างนะครับ ต่างกัน สามร้อย กว่าบาทนะครับ เพิ่มเงินอีก สามสิบเก้า บาท ท่านก็ได้ใช้บริการของ HBO Go ที่มากับตัวของ สาม บี บี แล้วนะครับ และนี่ก็คือข้อแตกต่างที่ผมค้นแล้วก็วิเคราะห์ให้ท่านทราบนะครับ เรามาไล่กันอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ใช้ได้ HBO Go ใช้ได้เฉพาะตัวของลูกค้า สาม บี บี เท่านั้น พรีเมียมเฉพาะ สาม บี บี สอง นะครับ ในเรื่องของซีรีส์ที่หลากหลาย ถ้าท่านต้องการซีรีส์ที่หลากหลาย Netflix ให้ได้นะครับ แต่ถ้าท่านต้องการซีรีส์ระดับโลกลงทุนระดับพันล้านนะครับ เอช บี โอ ให้ได้ สาม หนังใหม่ หนังโรงหนัง หนังที่ออกจากโรงหนังนะครับ ก็คือหนังเมเจอร์ทั้งหลาย ท่านดูได้บนตัวของ HBO Go มากกว่าตัวของ Netflix นะครับ สี่ นะครับ คือเรื่องของอ่าการใช้แอปดูนะครับ การใช้แอปดู ตัวของ HBO Go ยังต้องใช้แอปดูได้เพียงอย่างเดียวในการให้บริการในระยะแรกนะครับ แต่ตัวของ Netflix จะอยู่บนแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ รวมถึงกล่องทั้งหลายที่มี Certify ของ Netflix แล้วก็ข้อข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของราคานะครับ ตัวของ HBO Go มาในราคาแค่ สามสิบเก้า บาทจากบวกไปจากแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ท่านใช้อยู่ แต่อินเทอร์เน็ตปรับความเร็วไว้แล้วด้วยนะครับ หนึ่งจิกทับหนึ่งร้อยนะครับ โอ้โหลดเร็วๆกันไปปุ๊ดๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวของ Netflix ก็อยู่ที่ถ้า เอช ดี นะครับ เอช ดี ก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นพรีเมียมเป็น โฟร์ เค ก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เป็นไรครับ เอ่อ ก็ถ้าง่ายๆนะครับ ก็ ถึงแม้เล่น Netflix อยู่แล้วก็บวก เสียค่าไปอีกหนึ่งจานเพื่อจะดูความบันเทิงในช่องทางอื่นบ้างนะครับ ก็คือ HBO Go นะครับ ซึ่งผมจะทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับ และ พอใช้ก็แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ เรามาเจอกับรีวิวเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดๆไปนะครับ รักชอบที่จะติดตามกันก็กด subscribe กันไว้ ช่องนี้นะครับ Pek นคร พี เค นอหนูโคควายรอเรือนะครับ รวมถึงฝากเพจนะครับ เพจ Pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ